เทวะวิปัส มา ปมานารัมมนาธรรมา เยนะธรรมา มาติมาธรรมาปริยตาธรรมาเมสาตนิยตาธรรมาสัมมาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามา คา ลัมมนาธรรมามาคายตุตาธรรมามาคาธิปติโนธรรมามาปัจจุบันนาธรรมาอติยตาลัมมนาธรรมาอนาคตารัมมนาธรรมาปัจจุบันนารัมมนาธรรมาอาสาตาธรรมาภยตาธรรมาอาสาตปะเยตาธรรมาอาสาตาลัมมนาธรรมาภยตารัมมนาธรรมาอาสาตปะเยตาลัมมนาธรรมาตนิทาตนะตาปฏิฆาธรรมาอนิทาตนะตาปฏิฆาธรรมาอนิทาตนาปฏิฆาธรรมา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโย สหคตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโยปัจจชาตปัจจโย อาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปาก มีใครจะใส่บาตรเพิ่มไหมคะ อาหารปัจจโย นิยนิยปัจจโย ชานะปัจจโย มาคะปัจจโยสัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
เออเออ
เกาะแม่ไป จับจับที่แขน
โยมใส่บาตรกันหมดไหมเนี่ย ใส่บาตรกันยัง ใส่บาตรกันยัง โยม ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็ใส่นะโยมนะอ่ะ
พุทธัสสะ ภูเทมะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โลกัสสาติ มะตะกะปตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมะ ภิกขุสังฆสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเตจา ยาตกานัง การกตานัง ทีกรตังอิตายา สุขายา ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัตตกะและภัตตาหารและของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหารและของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
อ่ะโยมตั้งใจฟังคำพิจารณากัน
อานิจจาว
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
น้อย น้อย ฮะ เอาขวดน้ำไปลูก
ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วในวันนี้ขออุทิศส่งกุศลผลบุญส่งไปให้คุณแม่ทองหล่อนัคราจารย์ขอจงได้รับอนุโมทนาอนุโมทนา ในส่วนกุศลผลบุญของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ
ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติละโส ยะถา โอ วินาศตุมาเตภวัตวัน ตราโย สุขี เทียทายุโกภวะ